สอบใบขับขี่ Channel แอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน อย่าลืมไปกดโหลดกันด้วยนะ กฎหมายจราจรเมาแล้วขับเริ่มตั้งแต่ 5 กันยาปี 2565 กฎหมายจราจรเมาแล้วขับได้เพิ่มโทษผู้กระทำผิดซ้ำข้อหาขับรถในขณะเมาสุรา ดังนี้ครับ ทำผิดครั้งแรกมีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 5,000 ถึง 20,000 บาท หากทำผิดข้อหาเมาแล้วขับภายใน 2 ปี นับตั้งแต่วันที่กระทำผิดครั้งแรกจะโดนเพิ่มโทษเป็น จำคุกไม่เกิน 2 ปี ปรับไม่เกิน 50,000 ถึง 100,000 บาท และศาลจะลงโทษจำคุกและปรับด้วยเสมอ และจะถูกพักใบอนุญาตขับขี่ไม่น้อยกว่า 1 ปี หรือถูกเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ โดยบทความที่กล่าวมานี้ได้เริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ 5 กันยายน ปี 2565 ที่ผ่านมา ที่มาพรบจราจรทางบกฉบับที่ 13 พ.ศ. 2565 เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ดูเสร็จแล้วก็มากดดาวน์โหลด application ข้อสอบใบขับขี่มาทดลองใช้แล้วคุณจะเป็นผู้ที่มีความพร้อมในการไปสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารคลิปดีๆจากเราก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ